ขาบูโตะ ยังไงลูกพี่ <laughs> ขาบูโตะ ใครเป็นยายวะ
ไอ้คุณยาย
เดี๋ยวรู้คุณยาย
<laughs> มาคนแรกมันได้เป็นเลยเจ้าของเกมเหรอเจ้าของเซิร์ฟเหรอ
บอกก่อน
มันต้อง
Surprise, motherfucker.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยสวัสดียายยายยายไปไหนยายไปไหนกับยายแม่งปิดประตูใส่กูแล้ว
ยาย
ยาย
ยายอยู่ไหน
ยายแม่งปิดประตูใส่กูแล้ว เฮ้ยกูได้ของแล้วยายยายไม่ได้ยาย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 อย่าทำคลิปพี่ยายไม่ตี ยายเอาไว้ยาย
Rider kick.
ว้า ใครวะเหี้ย ใครวะ เหี้ยแม่งลงไปล่างเลย
คุณยาย
กล้องยาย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 โอ้ยยายโอ้ ยายแม่งเตะกูมาล่างเลยเหี้ยแล้วกูลุกไม่ได้เหี้ย โอ้ยอีวิ่งไงวะไอ้หลัดวิ่งเกมนี้วิ่งได้ไหม
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูโดนอยู่
วิ่งไงวะ
เดียว
เกมกูวิ่งไม่ได้เลยเหี้ยไหนมีของอะไรวะไอ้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  ไอ้กล้องกล้องกล้อง ไอ้กล้องกล้องกล้องกูมาแล้วกล้องกูมาแล้วอยู่ไหนวะไอ้แม่งไปนู่นแล้วไอ้สัตว์ยายยายมานี่ยาย ยาย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญ
โอ้ยยายยายโอ้ยยาย
คุณยายต้องทำ quest ด้วยคุณยาย
ยายลอง quest ด้วยอย่ามัวแต่เด็กๆโอ้ยยายยายแม่งเตะเด็กรัวๆเลยเหี้ย
ยายเตะเหี้ย
เจโนโรนัลโด
เฮ้ยยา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 ยทำ quest ยายยายทำ quest ยายยายทำ quest นี่ยายเต็มหน้าเลยยายเต็มหน้าเอาของขึ้นมาดิยาย
เฟซบ้างดิยายคุณยาย
ยายทำ quest บ้างดิยายอย่ายุ่งกับผมยายอย่ายุ่งกับผมออกไปยายอย่ายุ่งกับผมออกไปยาย stamina ไม่พอแล้วยายโอ้ย ยายหลบไปยายออกไปโอ้ยยายแม่งเตะกูรัวๆ ยายแม่งเตะเด็กไอ้เหี้ยยายแม่งเตะคริสเตียโนโรนัลโด ฮะมันวิ่ง ไม่รู้ว่าพี่ก็วิ่งมันวิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้
ไม่ใช่
นี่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 ได้ของแล้วได้ของแล้ว
ไม่มีอะไร
นี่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 กูได้ของดีแล้วยายยายไปไหนแล้วยายยายลงล่างมาเลยยายยายมานี่ มึงจะแม่งโดน เว้ยโอ้ย ยายยายลงไปยายยายยายของยายยายยายอยู่ข้างล่างยายเตรียมเตะแล้วนะ ยายยายยายอย่ายุ่งกูโอ้ยโอ้ยปาโดนด้วยยายอย่ายุ่งกูยายขึ้นไปแล้ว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  ยายขึ้นไปแล้วยายขึ้นไปแล้ว
ไอ้มอน
อะไร
กูเผลอไปพูดกูเผลอไปเรียกยายกูไอ้เหี้ยในชีวิตจริง
ยายอุ้ยยิงแม่งปลาของเลย อุ้ยนู่น <laughs> ลงแล้วลงแล้วรับซ้ำซ้ำ <laughs> ยายเอาดิยายเดี๋ยวดิยายยายกูไปแล้วยายยายเตะกูไม่โดนยาย
เจ้าอยู่ใสไหมเจ้าอยู่ใสไหมยายเท่า
เอ้ย ยาย ยายยายเฮ้ยยายกุญแจอย่ามายุ่งกับกูออกไป ยายแม่งมีดปักเต็มหน้า ยายแม่งเตะพวกกูอย่างแป๊บนึงแป๊บนึง
ชอบภาษา ชอบ
วีครับขอตัว
กับ
ภาษาอีสานวะละครับ
ชีวิตนี้ไม่ใช่ภาษาอีสาน
อะไรทำวะ
ยายแม่งเตะเด็กอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยยายไม่สนยายไม่ส่ง
ไม่ยายไม่ยายไม่ยายถอยถอยถอย
ชื่อเลย
<laughs> ไม่คือตอนเนี้ยยายแม่งไล่เตะเด็กอย่างเดียวแล้วเว้ยยายไม่สนคุยแล้วยายแม่งเตะเด็กอย่างเดียวเลย
ไหนจ๊ะ
เจ็บคอพี่
จิ
โอเคโอเคมาไม่เรียกกัน
ยาย ยาย ยาย
ยาย
เฮ้ย
ยาย
ยายแม่งเพิ่มเลือดยายแม่งเพิ่มเลือดไอ้เหี้ยไม่ฆ่ายายยายแม่งเพิ่มเลือด ยายแม่งเพิ่มเลือด
ยายเจอที่ไหนครับ
พวกเรา
ไม่ยายเท้า
ลุมยาย พวกเราลุมยาย
ไม่ยายเท้าไม่ยายเท้า
เอาไปนี่เต็มเต็ม
โอ้ไปแบบ
โอ้ยยายเตะโอ้ยยาย
เหนียวมาเหรอ
ไอ้กล้องแม่งโดนเตะลงล่างไอ้เหี้ยไอ้กล้องแม่ง
เตะกูออกไปไหนครับ
เฮ้ยมีกุญแจอีกไหมมี
ก็ค่อนมีแบบเมื่อกี้
เตะกูออกมาจากไอ้ที่ระนองเลยแบบ
เหี้ยกล้องแม่งไอ้เหี้ยกล้องแม่งโดนเตะลงไปข้างล่างเลยเหี้ยโคตรเท่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มีด
ยายให้คอยยายให้คอย
ยายอยู่ไหนยายยายยายมาแล้วออกไปยายกูยายยายยุ่งยายอย่ายุ่งยายอย่ายุ่ง
ไม่ยาย
เดี๋ยวโอ้ย
ยายยายอย่าโอ้ยยายยาย
อย่าสู้คอยอย่าสู้คอย
ยายมึงเตะรวนนะวะ
กูแม่น โอ้ยายโอ้ยายเอายายตกบันได
เอ็มไปหาปู่ไม่ยาย
ยายทำคุกกี้หน่อยทำคุกกี้กินหน่อย
ยายไปหาปู่ไม่ยาย
ทำคุกกี้กินหน่อยทำคุกกี้กินหน่อยยายโอ้ยายยายอย่าเตะกูโอ้ยยายยายโอ้ยายอย่าเตะโอ้
ยาย
โอ้ยอย่าไปใส่
เออยายยาย
โอ้
ยายเคยได้เลยยายปะ
ยายใครใครก็ได้เอาของมาปาใส่ยายหน่อยยายเลือดเหลือน้อยแล้ว ยายอยู่ไหนวะ
นี่นั่นนะ
ไอ้ยายหลบได้
ไอ้ยายแม่งเพิ่มเลือดไอ้สัตว์ปาปาปา ปาปาเรื่อยๆ
ใช่ไหม
โจกหน้า
ใช่ไหม
เฮ้ยปาใครมีของเปิดได้ไหมโอ้ยยายไอ้กล้องมันไปแล้ว
ลงแล้ว
อือตาย โอ้โหเด็กเปรตไอ้เหี้ยเด็กเปรตสี่ตัว
ได้ไงวะ
มึงทำ quest ดิของมึงอะ
เรา
ของมึงต้องทำ quest ด้วย
บอดี้คอยเหรอไม่บอ
โอ้โหยายโอ้
มันนะ
ได้ไงอ่ะ
โหยายกุ้ง
มึงก็เล่นแบบปกติดิในโทรศัพท์มันเล่นไม่ได้เหรอ
ได้ไงวะ
อยู่ไหนยายสวัสดียาย
อย่าไม่ยาย
ยายยาย
อย่าไม่ยาย
เอาไป เฮ้ยยายยายปาของไม่โดนยายสวัสดียายยายอย่าทำอะไรนะยายนี่ถิ่นพวกกูนะ
กูไม่แคร์กูไม่แคร์
ยายนี่ถิ่นพวกกูนะบอกไว้ก่อนโอ้ยายโอ้
เฮ้ยยี่
มึงก็หลีกไปดิยายยายหลบไปยายกูไม่นี่
กล้องอยากเห็นอะไรจริงป่ะไอ้กล้องอยากเห็นอะไรจริงป่ะนี่
ออกไป
ผม
ใครสนวะใครสนวะ
เอาของกูหายไปเลย
แป๊บ
ยาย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 ยาอันนี้ไม่ให้ยาอันนี้นิ่งแรง
มึงอะไร
มาสเปซ
ยายยายโอ้ยายแม่งต่อยกูอีกแล้วยายแม่งต่อยกูอีกแล้ว ยายโอ้ยายอย่าฉีดโอ้ยายผมไม่ใช่แมงสาบโอ้
กินไหม
ยายโอ้ช่วยด้วยยายฉีดยายฉีดกูเป็นเด็กจริงแม่งเด็กตายอะกูว่าไอ้เหี้ยเด็กแม่งตายเนี่ยโดนฉีดรอบแรกกูรอมาหนึ่งเดี๋ยวของไปแล้วฮ่ายาย
ไม่ได้
ยาย
เอาดิ
ฮ่าฮ่า ยาย
ไอ้ยี่
โอ้ยเข้ามา
ฮ่าฮ่ายายเสร็จกูแล้วยายอยู่ไหนวะ หายายไม่เจอ
ไอ้เหี้ยไป ยืนไปสัตว์
ผมจะมา
นี่ยายยายนี่ไงยาย เอามองกัน
เราปาก
เอามองกันสวัสดียายของ เก็บของเอ้ย ยายไปไหนแล้วยาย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 ไอพี่เก็บของ
ไอ้กล้องไอ้
เอาไป
กล้อง
โอ้ย
ยายไง
ยาย เฮ้ยเฮ้ย
ใครมีของมาให้
ก่อนไปก่อนไป ยายโอ้ย ยายอย่ามันยายอย่าทำพวกกู
บ้านพวกคนเรียกบ้านพวกคนเรียกยายว่าอะไรกัน
ยาย
เรียกยายเฉยๆเลยเหรอ
ใช่
ไม่ยายอ้อ
ไม่
ปาจังเลยนี่ก็ปาจังไอ้เช่
<laughs> ปากันหมดไอ้เหี้ย
เลยบ้างไอ้เหี้ย
ไม่ยายเอา
เฮ้ยเหลืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาอย่าให้พวก
เฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาหมดอย่าเพิ่งเอาหมดรอกูก่อนรอกูก่อน อย่าเพิ่งเอาหมดดิรอกูก่อน
เกสรฮิปปี้
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน
ยาย ยายกูมาแล้ว
อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
ฟังพ่อใหญ่ดิ
โคตรแม่นเลยสัตว์กู ยายทำไรยายอย่าทำไรเฮ้ยยายยายยายอย่าทำไรประสาทกูยายออกไปอย่าทำไรประสาทพวกกู นี่สวงสวรรค์พวกกูเว้ยลงไปโอ้ย มาของแล้วยายมาดิ
ทื่อมึงตรงนี้ไหน
เอาไป เฮ้ยโดนด้วยโดนด้วยเหี้ยกูโดนว่ะ
ไม่ยาย
ยายยาย ไอ้กล้องกล้องหันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใครใครมาดึงอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ยลูกระเบิดอัดตูดยายตาย
กูแก่